ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  นี่ผมถอดมาดูคอยเย็นแล้วครับคอยเย็นข้างหน้า คอยเย็นข้างหน้านี่ก็ดู ยังไม่เลวร้ายนะครับ คอยเย็นข้างหน้ายังดูไม่เลวร้ายนะครับ ยังพอใช้ได้อยู่ คิดว่าไม่รู้ไม่น่ารั่วข้างหน้านะครับในความคิด เห็นของผมนะโดย ประสบการณ์ ด้านหน้านี่ประกอบกับเรียบร้อยนะครับประกอบกับแล้ว ด้านหน้าเม็ดไม่ลื้อนะครับพอเย็น ถอดมาก็คงไม่รั่วรั่วข้างหลัง ถอดดูแค่นี้ เอากลับมาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ <coughs> ไปแล้วครับถอดตู้หลัง ตอนนี้ก็เอาฮีเตอร์ออกแล้วมันร้อนครับ เอาฮีเตอร์ออกดีกว่าครับต่อบนให้แล้วฮีเตอร์ ถอดตู้หลังไปแล้ว ตัวนี้อยู่ด้านในนะครับ อันนี้คือตู้หลัง ตู้หลังเปลี่ยนคอยเย็นเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือตู้หลัง นี่เปลี่ยนคอยเย็นใหม่แล้วครับ เปลี่ยนคอยเย็นใหม่แล้ว เยี่ยม หัวสายด้านล่างครับ หัวสายด้านล่างใส่แล้ว น็อตน็อตที่สองตัวเบอร์สิบนี่ใส่ท่อ ต่อท่อท่อน้ำทิ้งมาหน่อย ของเดิมไม่มีท่อน้ำทิ้งมาครับ ไม่มีท่อน้ำทิ้งมามันก็เวลานั้นมันก็หยดลง ท่อไอเสีย มันจะมีฝาปิดท่อเสียอีกทีหนึ่ง ผมจะใส่ท่อน้ำทิ้งด้วย เผื่อมีปัญหาอะไรจะได้เป่าได้อะไรได้มันมันมันจะมันติดอันนี้เช็ครั่วเรียบร้อยแล้วครับเช็ครั่วแล้ว เช็ครั่วแล้วไม่ไม่ไม่รั่ว เช็ครั่วไม่รั่วครับ จะใส่กลับได้ต้องถอดท่อ ถอดท่อเสียออกครับเนี่ย แล้วใส่แผ่น แผ่นกันความร้อน มันจะมีแผ่นอลูมิเนียมกันร้อน แผ่นอเมริกัน แผ่นอลูมิเนียมกันร้อนนี่ต่อท่อน้ำทิ้งเอาลงมา มีปัญหาอะไรจะได้ แก้ปัญหาได้ เกิดท่อน้ำตันอะไรก็เป่าได้อะไรได้ ข้างในนั่นก็ นั่นก็มีน็อต เข้าไปข้างในลึกๆแล้วก็มีน็อต อยู่ข้างในลึกเกียรมุดเข้าไป นี่มาสิบ เครื่องแล้วครับ สตาร์ทเครื่องแล้วพร้อมเปิดแอร์แล้วครับ เปิดแอร์แล้วครับเปิดแอร์แล้ว ต้องลงอย่างนี้ดิ มันต้องลงอย่างนี้มันถึงจะใช้ได้ วันนั้นมาลงไม่ลงเลย พัดลมไม่ทำงานนะครับเพราะความร้อนไม่ขึ้น ความร้อนจะไม่ถึงก็ไม่ทำงาน ทำแล้วทำแล้ว พัดลมทำงานแล้ว ทำที่ร้อยห้าสิบ พัดลมทำที่ร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ พัดลมตัวใหญ่ครับพัดลมตัวใหญ่ High pressure ก็อยู่ประมาณสองร้อยสามสิบ สองร้อยยี่สิบ สาม สามสิบนะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ประมาณสองร้อยสามสิบ Low pressure อยู่ที่ประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้า ตอนนี้เครื่องหมายถนนลื่นหายไปแล้วครับ เหลือแต่เครื่องหมาย เอ บี เอส ก็จะติดติดให้หายเนาะ เบรกมือ